วันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปติดตามสถานการณ์จากประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรา เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเลยทีเดียวนะครับ ทุกความเคลื่อนไหวทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมล้วนส่งผลกระทบนะครับกับประเทศในภูมิภาคเดียวกัน และบางครั้งอาจจะกระทบไปถึงทั้งโลกเลยทีเดียว ก็คงต้องแสดงความยินดีนะครับกับว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของฟิลิปปินส์ซึ่งกำลังจะเข้ารับตำแหน่งในเดือนมิถุนายนนี้ทำไมวันนี้ CEO Ocean Plus ถึงจะพาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของการเลือกตั้งนะครับ ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ที่หลายคนก็ทราบกันดีนะครับ ว่าตอนนี้ก็คือมาร์กอสจูเนียร์หรือว่าบ่องบองนะครับ ที่เขาบอกว่าชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์เลยทีเดียว แล้วก็มีหลายต่อหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าอนาคตของฟิลิปปินส์กับการเลือกตั้งในครั้งนี้ มีนัยยะหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าที่จะมาวิเคราะห์กัน ว่าถัดจากนี้ไปฟิลิปปินส์จะก้าวไปไกลกว่าเดิม หรือว่าจะถอยหลังลงมาเหมือนเก่านะครับ ดังนั้นวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นผลกระทบจากการเลือกตั้งของฟิลิปปินส์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ประเทศไทยของเราซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของฟิลิปปินส์นั้นจะได้รับผลกระทบแบบไหนอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไทยและฟิลิปปินส์นะครับ จะไปดูกันครับเรื่องนี้นะครับกับท่านรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจระหว่างประเทศ อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์กรุณากับเราวันนี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณวิชัยครับ สวัสดีครับผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับถ้าเกิดเราไล่เรียงนะครับ เกี่ยวกับภาพของฟิลิปปินส์ให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจกันง่าย ๆ โดยเฉพาะรูปแบบของการเมืองของเขาเนี่ยต่างจากเรามากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับอาจารย์
ก็ระบบของฟิลิปปินส์เนี่ยจะเป็นระบบที่จำลองมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ ก็จะมี House of Representatives นะครับ สส ซึ่งก็มาจากเขตถูกต้องไหมครับ
ครับ
จากจังหวัดต่างๆนะครับ แล้วก็มีสวนะครับ ก็คือสมาชิกวุฒิสภานะครับ สสออกกฎหมาย สมาชิกวุฒิสภาทำหน้าที่บริหารนะครับ แล้วก็มีตำแหน่งที่พิเศษกว่าก็คือที่แตกต่างจากสหรัฐก็คือประธานาธิบดีกับรองประธานาธิบดีเนี่ย ประธานาธิบดีเป็นประมุขของประเทศ แต่ในขณะเดียวกันเราก็เป็นหัวหน้าคณะบริหาร แต่ในขณะเดียวกันก็จะถูกคล้ายๆถ่วงดุล balance โดยรองประธานาธิบดี เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งเนี่ยเลือกประธานาธิบดีแยกกันกับรองประธานาธิบดีนะครับ ดังนั้นในหลาย ๆ ครั้งของฟิลิปปินส์เนี่ยเราก็จะได้ประธานาธิบดีกับรองประธานาธิบดีที่มาจากพรรคเดียวกัน
อืม
ไอ้นี่เหมือนระบบของสหรัฐ หลาย ๆ ครั้งเราได้เป็น running mates กัน คืออาจจะมาจากคนละพรรคแต่นโยบายเดียวกันหาเสียงร่วมกัน และในบางครั้งเราได้ประธานาธิบดีกับรองประธานาธิบดีที่มาจากขั้วตรงกันข้ามกันก็มีครับ
อืม อืมโอ้มีความหลากหลายทางการเมืองอยู่พอสมควรนะครับอาจารย์ครับนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้วาระการดำรงตำแหน่งของเขารู้สึกว่าจะเป็นได้แค่สมัยเดียวไหมครับอาจารย์
ต้องครับก็ถ้าเกิดดำรงตำแหน่งเราก็เป็นได้แค่ครั้งเดียวครับครับ
6 ปีหรือ5 ปีครับอาจารย์
6 ปีครับก็อย่างกรณีของโรดริโก ดูเตเต้ก็เริ่มต้นปี 2016 นะครับแล้วก็จบลงในปี
อืม
2022 ครับ อันนี้จะเป็นระบบเดียวกับเกาหลี
ครับ
คือต้องเข้าใจนะครับว่าฟิลิปปินส์เกาหลี ญี่ปุ่นเนี่ยเป็น 3-4 ประเทศนะครับที่หลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยสหรัฐอเมริกาเข้ามามีส่วนสำคัญในการช่วยร่างรัฐธรรมนูญนะครับ เพราะนั้นสหรัฐอเมริกาเองก็ทดลองนะครับใช้ระบบที่เหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้าง ในการที่จะทดลองว่าเอ๊ะระบบประชาธิปไตยเนี่ยแบบไหนมันเหมาะสมกับประเทศไหนยังไงบ้างครับ
บทบาทของเขามีหลังสงครามโลกเยอะเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้อง
ครับผมทีนี้ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าแล้วฟิลิปปินส์ก็มีผ่านการเลือกตั้งมาหลายต่อหลายครั้งนะครับถ้าหากว่าย้อนอดีตกันไปที่หลายๆคนดังหลายๆคนรู้จักกันโดยเฉพาะคนที่อายุเกิน40ปีขึ้นไปจะรู้จักเฟอร์ดินานด์มาโกสจะรู้จักอิเมลดามาโกสนะครับ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ถ้า เราพาย้อนกลับไปเกือบ40ปีภาพชัดๆของการเมืองฟิลิปปินส์ตอนนั้นกลายเป็นยุคเผด็จการนะครับอาจารย์
ก็จริงๆแล้วเฟอร์ดินานด์มาโกสเนี่ยเริ่มต้นนะครับโดยการที่ declare ตัวเองว่าเป็นวีรบุรุษจากสงครามโลกครั้งที่2 เข้าร่วมสมรภูมิรบนะครับเป็นวีรบุรุษในการสร้างชาติแล้วก็เรียกร้องให้กับเอกราชให้กับฟิลิปปินส์นะครับแต่ว่าช่วงหลังก็มีคนไปขุดคุยว่าหลักฐานพวกนั้นมันเป็นเท็จนะครับ
ว้าว ครับ อืม
แล้วเขาก็เป็นทนายความแล้วเขาก็เริ่มรณรงค์นะครับเป็นสส ในปี 1949 ถึง 1959 หลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับ
ครับ
เป็นสว 1959 ถึง 1965 นะครับ
อืม
และหลังจาก 1965 จนกระทั่งถูกไล่ออกไปในปี 1986 เนี่ยเขาก็ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของประเทศฟิลิปปินส์นะครับโดยมีการประกาศกฎอัยการศึกนะครับต่อเนื่องกันประมาณ 9 ปี
ครับ
ตั้งแต่ปี 1972 แล้วก็ปี 1981 นะครับแล้วก็ในช่วงนี้ครับตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังเนี่ยตั้งแต่ทศวรรษ 1960 ตอนปลาย 1969 จนถึง ตอนที่ถูกไล่ออกไปเนี่ยก็ถูกข้อครหามากมายนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการคอร์รัปชันนะครับ
อ่า
การละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรงครับ
ครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ยังติดตราตรึงสำหรับหลายต่อหลายคนแต่นั่นก็คือคนรุ่นก่อนแต่ว่า
ไม่แต่ว่าก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
บองบองมาคอสเองเนี่ยก็ไม่ได้เด็กนะครับไม่ได้เป็นรุ่นเล็กนะครับ
64 ครับครับอาจารย์
ในช่วงที่ เฟอร์ดินานด์มาคอสคนพ่อเนี่ยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วเนี่ยนะครับคุณบองบองมาคอสเองก็เริ่มเล่นการเมืองมาตั้งแต่ปี 1980 นะครับก็คือ
ครับ
6 ปีก่อนที่ระบบมาคอสในตอนนั้นจะถูกโค่นล้มไป
ครับ
เขาก็เริ่มเป็นรอง นายกเทศมนตรีของจังหวัดอิโลคอสนอเต้นะครับแล้วก็กลายเป็นนายกเทศมนตรีในปี
อืม
1983 นะครับแล้วเขาก็มาทำงานที่ส่วนกลางที่ทำเนียบมาลากันยัง
ครับ ครับ
กรุงมะนิลาร่วมกับมาคอสนะครับแล้วก็แม้แต่ในช่วงเวลาสุดท้ายของมาคอสที่เริ่มมีขบวนการปฏิวัติพลังประชาชนแล้วเนี่ย
ฮะ
บองบองมาคอสนี่แหละก็เป็นหนึ่งในทีมที่สนับสนุนแล้วก็เสนอให้ อดีตประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาคอสเนี่ยใช้กำลังทหารในการที่จะล้อมปราบปรามประชาชนครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เด็กๆเลยนะครับประสบการณ์ทางการเมือง
ไม่ใช่ เด็กไม่รู้เรื่องอะไรนะครับแต่ว่า
ครับผม
อยู่ในกระบวนการในช่วงที่
นั่นเลย
หลายๆคนบอกว่ามาคอสเนี่ยเป็น kleptocracy นะครับ
อ่า
kleptocracy แปลเป็นภาษาไทยก็อาจจะตรงกับคำว่าทรราชครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องดูก่อนที่จะไปดูผลกระทบนะครับนั่นก็คือทางฝากฝั่งของกลุ่มการเมืองในฟิลิปปินส์นั้นบางทีก็เอื้อบางทีก็ขัดแย้งกันใช่ไหมครับระหว่างแต่ละฝ่ายที่ขึ้นมาบริหารประเทศ
ครับยกตัวอย่างเช่นอย่างประธานาธิบดีคนปัจจุบันโรดริโกดูเตเต้กับรองประธานาธิบดีถูกต้องไหมครับก็คือเลนี่โรเบรโดเนี่ย
ครับ อ่า
ก็มาจากคนละสายกันนะครับ
ครับ
ตัวของโรดริโกดูเตเต้เนี่ยเป็นประธานาธิบดีสายประชานิยม
อืม
แล้วก็นโยบายที่เขาทำแล้วก็ชื่นชอบมากโดยคนฟิลิปปินส์ก็คือทำสงครามยาเสพติดซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยก็ได้ข้อครหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน
อ๋อ ครับ
ในขณะที่รองประธานาธิบดีเนี่ย เรนี่โรเบรโดสมัยของเขาเนี่ยก็ทำก่อนหน้าที่จะมารณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเธอเป็นนักเคลื่อนไหวเป็น NGO เป็นทนายความทางด้านสิทธิมนุษยชน
NGO ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาของโรดริโกดูเตเต้เนี่ยเลนี่เองก็ทำหน้าที่เหมือนคล้ายๆเป็นหัวหน้าฝ่ายค้าน ที่อยู่ในฝ่ายบริหารครับ
อืม ครับผมนะฮะแต่ว่าในสองตระกูลนี้ในฝั่งของดูเตเต้กับทางฝั่งของมาโกสก็บอกสายสัมพันธ์ดีใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับก็หลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างเช่น ศพของมาคอสเนี่ยครับตั้งแต่เสียชีวิตในปี 1981 เนี่ย
ครับ
ดองเก็บไว้ในโลงที่เป็นตู้เย็นโลงกระจกที่เป็นตู้เย็นนะครับ
โอ้ อ่า ฮะ
แล้วก็ความพยายามอย่างยิ่งเลยของตั้งแต่อีเมลดามาคอสต่อเนื่องถึงบองบองมาคอสก็คือทำยังไงก็ได้ที่จะเอาศพของอดีตประธานาธิบดีมาคอสเนี่ยกลับมาฝังในสุสานที่เป็นสุสานวีรบุรุษของชาติ
ครับ อืมอืม
ซึ่งถูกต่อต้านมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
แต่ก็มาสำเร็จได้ในสมัยของโรดริโกดูเตเต้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นนี่คือนัยยะอะไรบางอย่างที่พอเราค่อยๆถอดรหัสมาปุ๊บเราจะไม่แปลกใจว่าทำไมครั้งนี้เนี่ยบงบองถึงได้มาแบบแลนด์สไลด์เลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
ครับถูกต้องครับ
ครับอาจารย์ครับแล้วทีนี้ในการเลือกตั้งของฟิลิปปินส์ ที่ตั้งคำถามว่าเอ้าเขาก็เลือกของเขาไปประเทศของเขานี่แต่ว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่คนของฟิลิปปินส์จริงไหมครับอาจารย์ นะครับโดยเฉพาะในอาเซียนนะครับ
ใช่ครับ กับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับโดยเฉพาะในอาเซียนของเรานะครับ
อืม ครับอาจารย์
แล้วก็ที่เกี่ยวกับประเทศไทยก็มีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของกรณี ทะเลจีนใต้นะครับ
อ๋อใช่
ทะเลจีนใต้เนี่ยถือว่าเป็นถึงแม้ว่าประเทศไทยเราเองจะไม่ได้เป็น คนที่เป็น claimant state นะครับหรือว่าเป็นคนที่มีพื้นที่อยู่ในบริเวณที่เขาขัดแย้งกันเพราะว่า
ครับ อืม
อ่าวไทยกับทะเลจีนใต้เนี่ยมันมีการรับรองมันมีข้อตกลงที่แยกจากพื้นที่ตรงนี้ออกมาชัดเจนแล้วนะครับ
ฮะ
แต่ว่า ถ้าเกิดความไม่สงบในทะเลจีนใต้เกิดสงครามในทะเลจีนใต้โดยเฉพาะถ้าสหรัฐอเมริกาเข้ามายั่วยุแทรกแซงแล้วจีนตอบโต้ออกไปแล้วกลายเป็นสงครามเนี่ยแล้วเส้นทางการเดินเรือในทะเลจีนใต้ใช้ไม่ได้
อืม
5เขตเศรษฐกิจที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุด1ก็คือไต้หวันนะครับ
ครับอาจารย์
2ฮ่องกงนะครับ3สิงคโปร์
ครับ อืม
4เวียดนามและ5ประเทศไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะได้รับผลกระทบในแง่เศรษฐกิจตกต่ำเราจะได้รับผลกระทบในแง่สวัสดิการสังคมจะต่ำถ้าเส้นทางการค้านี้มันไม่สามารถใช้ได้ดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงแต่เราต้องสนใจมอนิเตอร์ครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ผลการเลือกตั้งออกมาไม่ว่าจะตรงตามคาดการณ์หรือว่าต่างจากที่คาดการณ์เอาไว้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ประเทศใกล้เคียงจะต้องปรับกลยุทธ์นะครับยุทธศาสตร์ในการรับมือในฝั่งของบองบองนะครับเห็นบอกว่าเขาเองก็มีสัมพันธไมตรีที่ดีใช่ไหมครับทิศทางแนวโน้มที่เขาจะนำมาใช้คือสร้างความสัมพันธ์กับจีนขณะเดียวกันก็รักษาความต่างกับความสัมพันธ์ของสหรัฐอยู่ด้วยไหมครับอาจารย์
นั่นก็คือการรักคือทุกประเทศนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือรักษาระยะห่าง
อืม
และก็ระยะต่อกับ
ครับ
ประเทศมหาอำนาจนะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยโรดริโกดูเตเต้ ซึ่งเป็นคุณพ่อของซาร่าดูเตเต้ที่จะมาเป็นรองประธานาธิบดีแล้วก็เป็น running mate เป็นทีมเดียวกันกับบองบองเนี่ยนะครับ
ครับ
มีนโยบายที่เอาฟิลิปปินส์ออกห่างจากสหรัฐอเมริกาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ครับ
แล้วก็เข้าใกล้ก็คือไปเพิ่มระยะต่อกับจีนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนด้วยนะครับตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของโรดริโกดูเตเต้เนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปัจจุบันวันนี้เนี่ย
ครับ
โรดริโกดูเตเต้ไม่เยือนสหรัฐอเมริกาเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ
อืม
เป็นประธานาธิบดีฟิลิปปินส์คนแรกที่ไม่เดินทางไปเยือนสหรัฐนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับ สหรัฐกับอาเซียนเนี่ยตกต่ำด้วยนั่นก็คือสมัยของโดนัลด์ทรัมป์
ครับ
เพราะฉะนั้น
เห็นบอกว่า
ครับ
ครับเห็นบอกว่าบางครั้งบางทีมีวิวาทะกับประธานาธิบดีของอเมริกาด้วยนะครับอาจารย์
ใช่ครับโดยเฉพาะเรื่องของการ ดูเตเต้เนี่ยดำเนินนโยบายอย่างหนึ่งมาตลอดก็คือสนับสนุนการ เอาฐานทัพสหรัฐในฟิลิปปินส์ออกไป
อืม
แต่ว่าทำไม่สำเร็จนะครับเพราะว่ามันเกิดการระบาดของโควิด -19 ขึ้นมาซะก่อน
ครับ
แล้วพอเกิดการระบาดของโควิด -19 เนี่ยฟิลิปปินส์เองก็ได้รับผลกระทบรุนแรงมากแล้วฟิลิปปินส์เองก็ไม่ได้มีศักยภาพพอที่จะผลิตวัคซีนได้ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเขาต้องพึ่งพาวัคซีนจากสหรัฐอเมริกา
ครับ อืม ครับ
สหรัฐอเมริกาบอกจะให้วัคซีนก็ได้บนข้อแม้ว่าขอให้ยังสามารถตั้งฐานทัพในฟิลิปปินส์ต่อไปได้
โอ้โห ผลประโยชน์ต่างตอบแทนกันอย่างชัดเจนทีเดียว
ใช่ครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ก่อนดูเตเต้เนี่ยประธานาธิบดีเบนิกโนอาควิโน the Third หรือว่าชื่อเล่นชื่อนอยนอยเนี่ยนะครับ
ครับ
เอากรณีพิพาททะเลจีนใต้ขึ้นอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศแต่เพียงฝ่ายเดียวจีนไม่ได้เอาขึ้นนะครับไม่ได้ร่วมแถลงไม่ได้ร่วมอะไรด้วยแต่ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเอาขึ้นฝ่ายเดียวแล้วเดอะเฮกเนี่ยตัดสินกลับมาว่าแนวปะการังสกาโบโรเนี่ยอยู่ภายใต้
อืมเดี๋ยวด้วย
อำนาจอธิปไตยของประเทศฟิลิปปินส์ แต่ว่าพอเปลี่ยนจากแต่ว่าคำตัดสินเนี่ยมันออกมาในช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านประธานาธิบดีจากนอยนอยเข้าสู่ดูเตเต้พอดี
ครับ
เพราะพอดูเตเต้ขึ้นมาปุ๊บก็เพิกเฉยแล้วก็ไม่บังคับใช้ไอ้คำตัดสินของอนุญาโตตุลาการตรงนี้นะครับแต่กลับมองว่า ในพื้นที่ข้อขัดแย้งตรงนี้เนี่ย มันมีทรัพยากรอยู่อะ
ครับ
แต่ฟิลิปปินส์เองไม่ได้มีศักยภาพในการเอาทรัพยากรตรงนั้นมาใช้อะ
ครับ
มันการเงินทุนมันต้องการเทคโนโลยีถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าไปบังคับใช้เนี่ยจีนไม่พอใจขึ้นมาจีนอาจจะไม่ซื้อมะม่วงไม่ซื้อกล้วยหอม
อ๋อ อ่าฮะ
ไม่ซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากฟิลิปปินส์ซึ่งเจ้าใหญ่สุดของฟิลิปปินส์ที่ส่งออกคือส่งออกไปจีนถูกต้องไหมครับ
ครับ
ความไม่พอใจมันอาจจะทำให้เกิดโอกาสผลกระทบ cannon ไปถึงเรื่องพวกนั้น
อืม
เพราะนั้นสิ่งที่ดีกว่าและดูเตเต้ทำก็คือตกลงกับจีนครับว่างั้นเรามาร่วมสำรวจทรัพยากรในพื้นที่นี้ด้วยกันนะ แล้วเจรจาต่อรองกันว่าจะแบ่งปันผลประโยชน์ยังไง
ครับ
ซึ่งนโยบายตรงนี้ครับมันเป็นนโยบายแบบ non confrontation มันเป็นนโยบายแบบลดการเผชิญหน้าและสร้างความปลองดองกับจีนมันก็จะทำให้ตลอดระยะเวลาหลายสิบหลายไม่ใช่หลายสิบอะหลายปีที่ผ่านมาในช่วงของดูเตเต้เนี่ยเราไม่ค่อยเห็นความรุนแรงถึงขั้นที่จะพัฒนาจนกลายเป็น
อืม ครับ
all out war หรือว่าสงครามเต็มรูปแบบในพื้นที่ตรงนี้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์แบบนี้นะครับก็คงจะมาถึงจุดของการพิสูจน์ต่อไปว่าถ้าหากว่าบองบองขึ้นมายังคงเดินในแนวนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับอาจารย์
ก็เชื่อว่าน่าจะเดินในแนวนี้เพราะว่าแน่นอนซาร่าดูเตเต้เองก็
อ่า
คงจะต้องต่อนโยบายจากคุณพ่อถูกต้องไหมครับเพราะว่าเราก็รู้แหละว่าประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์เป็นได้คนละหนึ่งสมัย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นรองประธานาธิบดี
อืม
เป้าหมายของซาร่าดูเตเต้ต่อไปก็คือเป็นประธานาธิบดีถูกต้องไหมครับเพื่อทอดระยะเวลาให้มันยาวนานพอที่จะทำให้ไม่มีการไปเช็คบิลเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนของคุณพ่อเขา
อ่า ครับ
และในขณะเดียวกันก็ต้องการที่จะสร้างฟิลิปปินส์ขึ้นมาใหม่
ครับ
ในขณะที่บองบองมาคอสเองเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้วว่า คุณพ่อของเขาแล้วก็ตัวบองบองมาคอสแล้วก็อีเมลดาแล้วก็พี่น้องเนี่ยถูกนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ออกจากทำเนียบมาลากันยังไปเพราะการปฏิวัติประชาชนในปี 1986 ถูกต้องไหมครับ
ครับครับ
ก่อนที่จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีเนี่ยแน่นอนครอบครัวมาคอส ทำอย่างหนึ่งมาโดยตลอดตั้งแต่ขึ้นเล่นการเมืองก็คือเป็นโนมินีของสหรัฐ
อ๋อ
ถูกต้องไหมครับครอบครัวนี้คือเป็นโนมินีของสหรัฐในการที่จะให้ฟิลิปปินส์เป็นหัวหอกในการต่อต้านสังคมนิยมคอมมิวนิสต์
ฮะ ฮะ อืม
เพราะนั้นถ้าเราเคยได้ยินเรื่องของ Men in Black
ครับ
เราเคยได้ยินเรื่องที่มีกลุ่มคนที่ไปชี้นิ้วได้เลยนะว่าใครเป็นคอมมิวนิสต์ใครเป็นสังคมนิยมและจะต้องถูกเอาไป กักบริเวณถูกเอาไปโน่นนี่นั่นเนี่ย
อ่า
ก็คนอย่างมาคอสเนี่ยแหละครับที่ทำงานพวกนี้ให้สหรัฐ
ครับ อืม
และไอ้การทำงานพวกนี้เนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งมันก็ละเมิดสิทธิมนุษยชน
ครับ
ส่วนหนึ่งมันก็ต้องทำงานแบบ CIA ถูกต้องไหมครับ
ครับอืม
และส่วนหนึ่งมาคอสเองก็โกงกินด้วยจากเงินที่สหรัฐให้มาเพื่อที่จะพัฒนาฟิลิปปินส์
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในวันก่อนวันสุดท้ายเนี่ยก่อนวันสุดท้ายที่จะต้องถูกขับไล่ออกไปเนี่ยมาคอสเองก็ขอความช่วยเหลือไปที่อเมริกาถูกต้องไหมครับก็ต้อง
ฮะ ฮะ
ให้นายใหญ่มาช่วยอ่ะ
อืม
ซึ่งนายใหญ่ตอนนั้นประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนก็ประกาศเลยครับว่า cut it and cut it clean คือตัดท่อน้ำเลี้ยงและต้องตัดให้ clean ด้วยนะคือ
ฮะ
ที่สามารถที่จะ trace back กลับไปที่สหรัฐได้ด้วย
อืม
คุณลองนึกดูว่าถ้าคุณเป็นคนอายุ
โอ้โห
28 อ่ะ
ครับ
นั่นก็คือบองบองมาคอสในวันนั้นดูนะว่า
เออ
กำลังมีอนาคตที่แบบโอ้โห มันอยู่ดีมันพังทลายไปหมดเพราะอเมริกาตอบเขาแบบนี้
กำลังสดใสเลย ครับ
แล้วพอไปถึงฮาวายปุ๊บ คนแรกที่จะเอาเงินในธนาคารสวิสมาใช้แล้วถูก freeze ชื่อบองบองมาคอสนะครับ
โอ้โหครับ
ซึ่งคนที่จะสั่งเรื่องพวกนี้ได้ก็แน่นอนอยู่แล้วสหรัฐอเมริกาถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับอาจารย์
เพราะไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมายครับที่เราจะมองว่าบองบองมาคอสไม่น่าจะเอาด้วยกับอเมริกาแน่นอน
อืมแหมบางอย่างมันก็เป็นความฝังใจนะครับตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะครับมาถึงวันนี้มีอำนาจ
เช่นเดียวกับคุณแม่ของบองบอง
ครับ
ภรรยาของเฟอร์ดินานด์มาคอสถูกต้องไหมครับ
ครับ
เธอก็ทำทุกวิถีทางตั้งแต่โดนขับไล่ออกไปถูกต้องไหม
อืม
1991เนี่ยเธอก็เริ่มกลับมาเล่นการเมืองในฟิลิปปินส์ละ
ครับ
แล้วตำแหน่งก็ได้เป็นสสได้เป็นสวได้เป็นผู้ว่าการรัฐและแน่นอนตำแหน่งก่อนหน้านี้คือเป็นผู้ว่าราชการของกรุงมะนิลา
อืม
เพราะนั้นก็ปูทางมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าอยากเข้าใจฟิลิปปินส์เนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ถ้าว่างๆเสาร์อาทิตย์
ครับ
หาหนังดูเนี่ยนะครับ
ครับ
ลองเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับมันจะมีหนังฟิลิปปินส์อยู่เรื่องหนึ่งชื่อว่า The Kingmaker หนังสารคดีเรื่องนี้ออกมาในปี 2019
ครับ
เพราะว่าชื่อภาษาไทยเนี่ยโอ้โหคนแปลชื่อภาษาไทยนี่เก่งมากครับเขาแปลชื่อว่าแด่ลูกผัวและตัวฉันเอง
โอ้โหครับนี่ต้องหามาดูแล้ว
ครับเพราะฉะนั้นเขาจะบอกเลยว่ากระบวนคือความขึ้นจุดสูงสุดของอำนาจของอิเมลดามาคอสเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
นะฮะ ครับ อืม
มีการแบล็กเมลมีการทำอะไรกระบวนการโกงกินเป็นอะไรยังไง
ครับ
จนกระทั่งพูดถึงวันที่เริ่มกลับมาสร้างอำนาจใหม่ตั้งแต่ทศวรรษ
อืม
1990 แล้วก็หนังเรื่องนี้จบลงในปี 2016 ที่ บองบองมาคอสแพ้การเลือกตั้งกับเลนี่โรบราโดในการที่จะชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีเพราะตอนนั้นครอบครัวมาคอสกับครอบครัวดูเตเต้เนี่ยไม่ได้ผูกสัมพันธ์กันดีขนาดนั้น
อ่า อ๋อ
และในที่สุดมันก็เลยนำมาซึ่งบอกว่า เนี่ยไม่ใช่จุดจบของครอบครัวมาคอสนะ
ครับ
เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินหน้าสู่ อำนาจที่จะใหญ่กว่านี้ในอนาคตซึ่งวันนี้เราก็เห็นแล้วแหละว่าเขาก็ได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีในปี 2022 ครับ
ครับประวัติศาสตร์นี่ถูกฟอกด้วยโซเชียลมีเดียจริงไหมครับอาจารย์สำหรับฟิลิปปินส์
ผมคิดว่าที่เขาได้เลือกตั้งกลับมาแล้ว มันน่าจะมีอยู่3เหตุผล นะครับเหตุผลแรกและผมคิดว่าเป็นเหตุผลที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือคนฟิลิปปินส์ผิดหวังกับวังวนทางการเมือง
ครับ
คือประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เนี่ยแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือสายปฏิรูป
ครับ
สายปฏิรูปก็เริ่มจากคนที่เป็นแกนนำในการไล่มาคอสออกไป
อืม
ในปี 1986 คือคอรี คอราซอน อาคิโน
ครับ
ครับต่อด้วยฟิเดล รามอสนะครับ
อืมครับ
ต่อด้วยมากาปากาวอาโรโยในยุคแรกเธอเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะแล้วก็เน้นสายปฏิรูปแล้วก็ต่อด้วยลูกของคอรี
อ่า ครับ ครับ
คอราซอน อาคิโนก็คือ นอยนอยเบนิกโน
อืม
อาควิโน the Third
ฮะ
แต่ตลอดเวลาการปฏิรูปฟิลิปปินส์การเมืองฟิลิปปินส์มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงครับ
อ๋อ
การเมืองมันไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีการถอดบทเรียนประวัติศาสตร์ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้คนฟิลิปปินส์หลุดพ้นจากวังวนการเมืองที่แบบ น้ำเน่าได้
อ่า
กับอีกสายหนึ่งคือสายประชานิยม
ครับ
สายประชานิยมเนี่ยก็แน่นอนมาคอสคนพ่อถูกต้องไหมครับ
ครับ
ต่อด้วยโจเซฟเอสตราดา
ครับ
ต่อด้วยมากาปากาโอโรโยในช่วงหลังจากไปเขาเรียกอะไรปวารณาทักซิโนมิก
อ่าฮะ อืม
ก็
อืม
คือคำนี้มากาปากาโอโรโยเป็นคนคิดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เริ่มเป็นประชานิยมตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแล้วก็มาต่อด้วยโรดริโกดูเตเต้
อืม
ซึ่งสายประชานิยมนี้ก็จุดจบเหมือนกันหมดคื
อืม
อ คอร์รัปชัน
ครับ
ถูกต้องไหมครับแล้วก็ นโยบายประชานิยมที่ใส่ไปมันก็เหมือนนโยบายไฟไหม้ฟางอะครับ
ครับ
ใส่เงินลงไปพรึบแล้วมันก็หายเพราะมันเป็นนโยบายประชานิยมไงครับมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานมันไม่ได้ปฏิรูปเศรษฐกิจจริงจัง
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ 1970 จนถึง 2020 อ่ะ ฟิลิปปินส์มันอยู่ในการเมืองที่แบบ คนมันสิ้นหวังอ่ะ
อืม
เลือกสายปฏิรูปมาก็เหมือนเดิม
ครับ
เลือกสายประชานิยมมาชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเลือกสายประชานิยมมาฉันยังได้เงินวันนี้อ่ะ
โอเคเข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้น สายประชานิยมอย่างดูเตเต้ผสานพลังกับ มาคอสก็ขึ้นมาได้นั่นเหตุผลที่หนึ่ง
ครับ
เหตุผลที่สองก็คือ ในฟิลิปปินส์เนี่ยโดยสังคมวัฒนธรรมโดยรากของเขาเนี่ยมันเป็นรากของสังคมที่ปรองดองสมานฉันท์
อืม
ให้อภัย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่เคยมีบทเรียนประวัติศาสตร์นะครับมันไม่มีการถอดบทเรียนจากสมัยของมาคอส ดังนั้นเด็กอายุต่ำกว่า 40 ปี
ครับ
ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้แล้วครับ
อ๋อนี่แหละครับ
ว่า พ่อแม่เขาสู้กับอะไรมาบ้างเขาไม่รู้ละ
อืม
ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เองชีวิตไม่ได้ดีขึ้นการเมืองไม่ได้ทำให้เขาดีขึ้นเพราะนั้นเขาเลือกเซเลบริตี้เขาเลือกความฝันเขาเลือกคนที่เป็นดาราคนที่ใช้ชีวิตหรูหรามาเป็นตัวแทนของเขาดีกว่า
ครับ อ๋อ ครับ
และการเมืองฟิลิปปินส์ที่ผ่านมาก็คือเวลามีการเลือกตั้งอย่างครั้งนี้เห็นได้ชัดมากไม่มีพรรคไหนหรือไม่มีผู้สมัครคนไหนมี manifesto นะครับ
ครับ
คำแถลงนโยบาย
อืม
ไม่มีนะครับ
ครับ
การหาเสียงเป็นการจัดอีเวนต์แสงสีเสียงแจกของแจกเสื้อยืด
อ๋อแจกด้วยอา
นะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือประเด็นที่3นโยบายของบองบองมาคอสกับซาร่าดูเตเต้เนี่ย ได้ใจจากกลุ่มคนที่เป็นคนอายุ 40 ลงมา
ครับ
ซึ่งเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของฟิลิปปินส์นะครับ
ครับ
เรื่องทำแท้งที่จะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
เรื่องการหย่าร้างที่จะทำได้นะครับ
ครับ
เรื่องของการยกระดับการยกคุณภาพชีวิตการให้สิทธิ์กับคนที่มีความหลากหลายทางเพศวิถี เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่โดนใจกับคนฟิลิปปินส์
ครับ
เพราะนั้น3เหตุผลนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ครอบครัวมาคอสกลับมาได้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นถัดจากนี้ไปคงต้องดูอนาคตนะครับเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็มีการประท้วงกลุ่มเล็กๆนะครับกับผลการเลือกตั้งนะฮะแต่ว่าจะเป็นอะไรยังไงต่อไปเนี่ยต้องจับตามองอาจารย์ครับแล้วไทยกับฟิลิปปินส์สั้นๆตรงนี้เราต้องวางตัวกันอย่างไรครับอาจารย์
ก็ผมคิดว่าไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยเราอย่าไปสนใจเรื่องของ ประวัติศาสตร์นะครับแต่เรามองไปในอนาคตว่า
อืม
ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศที่เป็นพันธมิตรกับไทยในเวทีอาเซียนมาโดยตลอด
ครับ
ครับฟิลิปปินส์เองเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีกำลังแรงงานล้นเกินด้วย
ครับ
เขามีแรงงานตั้งแต่วัยฉกรรจ์ถูกไหมครับอายุประชาชนเฉลี่ยเขา25 ปีเองนะครับ
อ่า
เขามีแรงงานตั้งแต่ไร้ฝีมือราคาถูกไปจนถึงแรงงานระดับคุณภาพสูงอ่ะ
ครับ
เราเห็นแล้วแหละว่าพยาบาล
อ่า
หมอ
ครับ
คนดูแลผู้สูงอายุใช่ไหมครับ call center คนที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานต่างๆเนี่ยฟิลิปปินส์ทำหน้าที่ได้ดีภาคบริการฟิลิปปินส์ก็ทำหน้าที่ได้ดี
อืม อืม ครับ
และเกาะ 7,000 กว่าเกาะเนี่ยมันมีทรัพยากรธรรมชาติมหาศาลรวมถึงภาคที่เขาต้องการพัฒนาด้วยคืออุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งเราเองก็มีความสามารถทางการแข่งขันเพราะนั้นถ้าเราสามารถที่จะจับมือกับฟิลิปปินส์ได้เนี่ยการใช้ทรัพยากรตลาดโอกาสที่จะพัฒนาธุรกิจร่วมกันอย่างเช่นเรื่องท่องเที่ยวเรื่องบันเทิงเนี่ย
อืม
คิดว่าเราเองกับฟิลิปปินส์สามารถที่จะเป็นพันธมิตรที่ดีในทางเศรษฐกิจได้ครับ
ครับจริงๆอยากจะคุยอาจารย์ต่อเวลาหมดซะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าขอความรู้จากอาจารย์อีกนะครับวันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับผมครับ